ดิฉันชื่ออารมณ์บุญนวลค่ะอาชีพเป็นช่างทำผมนะคะ ตอนนี้อายุ 45 ปีค่ะ ด้วยวัยและก็อาชีพ ปัญหาจากการทำงานก็คือว่ามีอาการเหมือนภูมิแพ้ค่ะ ปวดจมูก ปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็พอดีมีคนแนะนำให้ทานสมุนไพรตัวหนึ่ง ปกติก็เป็นคนชอบทานสมุนไพรอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนคือเราน้ำหนักตัวเยอะแล้วมันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ ก็เลยลองทานดู พอทานไปแล้วรู้สึกว่า นอนหลับดีขึ้น แล้วก็อาการปวดเมื่อยล้าจากการทำงานก็ หลังจากทานไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันดีขึ้นฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ และตอนนี้ก็จะทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ถ้ามีคนสนใจเรื่องสุขภาพก็จะแนะนำให้เขาทานต่อไปด้วยค่ะ
คือเคยทำงานเป็นเชฟทำอาหารเนี่ยมาตลอดตั้งแต่ยังอายุยังไม่มาก เพราะวันหนึ่งก็ยืนประมาณ10 ชั่วโมง ตอนนี้อยู่ๆมามันจะปวดข้อเท้าปวดหัวเข่าเนี่ย แล้วพอมากินเนี้ย ก็ดีขึ้นเดินได้สะดวกไม่ปวด ตอนนี้ก็เดินได้ปกติ แต่ก็ยังทำงานอยู่